ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็จะมา ผมจะมาตอบคำถามกับน้องคนหนึ่งนะครับ ที่เขาทำเรือยาวจำลองแล้ว <laughs> มันไม่ได้สัดส่วน เขาเลยถามมา ก็น่าจะเป็น มือใหม่เนาะครับ ที่ทำ ปัญหาของเขาก็คือ พอเขาทำเรือยาวจำลองออกมาแล้วเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ย ทำไมช่วงกลางเรือเนี่ยมันใหญ่ มันป่อง แล้วพอมาถึงช่วงหัวเรือเนี่ยมันรีบมันเล็กนะ รีบเล็กออกมาแล้วก็มาใหญ่เลย แล้วไปท้ายก็ไปรีบเล็กอีกคือหัวท้ายจะรีบ แล้วตรงกลางก็จะป่อง ใหญ่เขาบอกว่ามีวิธีแก้ยังไงทำยังไงถึงไม่ป่องถึงเรือจะไม่เป็นป่องและหัวไม่รีบ นี่ผมก็ถามเขาว่า น้องใช้บล็อกตัวนี้เนี่ยกี่เซนเรือยาวเท่าไหร่ น้องเขาบอกว่าใช้บล็อกกว้าง7เซน เรือยาว1เมตร ทีนี้ เรือ ยาว1เมตรแล้วบล็อก7เซนเนี่ยคือ บล็อกมันกว้างเกิน นะครับบล็อกมันกว้างเกิน ระยะเรือมันสั้น เพราะว่าวิธีทำอันเนี้ยมันเป็นวิธีทำที่แบบใช้ไม้ หนาแค่5มิล แล้วก็ใช้ไม้ทั้งหมด3แผ่น จะมีท้องเรือแล้วก็ไม้ ข้างซ้ายขวาของเรือนะครับ ที่ทำเลยเราก็เอาบล็อกวาง ที่ท้องเรือแล้วก็เอาไม้ข้างมาใส่แล้วก็มัดลวด เสร็จก็บีบหัวบีบท้าย เพื่อที่จะหยอดกาวใช่ไหม ทีนี้ระยะเรือเมตรเดียวแต่บล็อกกว้าง7เซนอันนี้5เซนครับและยาวนี่2เซน ทีนี้พอเราบีบหัวบีบท้ายมัดปุ๊บ ความกว้าง7เซนจากกลางเรือเนี่ยพอมาอยู่ตรงหัวเรือเนี่ยมันก็ยังกว้างอยู่ พอกว้างอยู่ มันก็จะเกิดความกังวลว่า เราจะทำทางน้ำไม่ได้ทางน้ำจะไม่คม นะครับ เพราะไม้มันหนาแค่5มิลเอง ทีนี้พอกลัวจะทำไม่ได้ปุ๊บก็ต้องมาบีบตรงนี้เข้ามาอีกนะฮะอาจจะทำด้วยวิธีการมัดหรือว่าบีบเข้ามาแล้วหยอดกาวไว้ อาจจะประมาณนั้นนะครับ พอเราบีบเข้ามาปุ๊บ ในทางกลับกันอีตรงบล็อกเนี่ยที่7เซนเนี่ยมันจะไม่หุบเข้าตามมาเนาะ มันก็ยังป่องอยู่แต่มันก็จะมารีบช่วงที่เรามัดเนี่ย ทั้งหัวทั้งท้ายเลย พอทำเสร็จออกมาแล้วปุ๊บมันก็กลายเป็นรีบเรียวมาแล้วก็มาป่องกลาง นะครับเพราะระยะมันสั้น บล็อก7เซนเรือยาว1เมตรมันก็ทำได้อยู่นะที่จะให้มีทางน้ำอะแต่ว่ามันอาจจะต้องสูงกว่านี้หน่อยนึงต้องสูงกว่าที่เราทำอยู่ไม้3แผ่นอย่างนี้2เซน อาจให้สูง3เซน4เซนให้เรือท้องเรือมันลึกหน่อยว่างั้นเลย เพราะว่าเราบีบนี้เข้ามาแล้วพอดีทำทางน้ำปุ๊บแล้วเราก็ต่อขึ้นมาอีก ประมาณ2 เซนเพื่อให้มัน ให้ขอบเรือเนี่ยมันกว้างขึ้นให้มันมารับกับช่วง บล็อกที่7 เซนนะครับ แต่ทีนี้ถ้าน้องทำในลักษณะแบบนี้ ความสูงความลึกของเรือนี่ประมาณ2 เซนหรือว่า 1.8 อะไรเงี้ย แล้วไม้ท้องเรือหนา5 มิลเนี่ย น้องต้องลดบล็อกลงนะครับต้องลดบล็อกลงให้เหลือ5 เซน ครับเพื่อที่ว่าเราจะบีบหัวบีบท้ายเนี่ย มันก็จะ balance กันมามันก็จะไม่ป่อง เนี่ยอย่างลำนี้เนี่ย นี่เข้ามาจากหัวเรือเข้ามาประมาณ20 เซน25 เซนนี่ ทำทางน้ำได้สบายเลยมันไม่กว้างมากไม่ต้องมาบีบบังคับให้มันเข้ามาอีกครับ ครับวิธีแก้ก็เราก็ใช้บล็อก ให้เล็กลงหน่อย ไม่ต้องกลัวว่าเรือเราจะไม่กว้างเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องมาขุดมาขัดอีกมันก็จะกว้างอีกประมาณครึ่งเซนเป็นครึ่งเซน นะครับ ก็ลดบล็อกลง ลดบล็อกลงอย่างเดียว <laughs> ไม่ต้องทำอะไรเลย มันจะไม่ป่องละ นี่ครับ อย่างลำนี้ นี่เรือยาว1 เมตรนะ เรือจำลอง30ฝีพาย ผมใช้บล็อก 4.8 4.7 นะครับ แต่พอเหลาแล้วขัดแล้วนะครับ ความกว้างที่ได้ก็ประมาณ เดี๋ยวว่า ความกว้างตรงที่ใส่บล็อก 4.8 นะครับนี่ 5.5 5 เซนครึ่งนี่ครับ เห็นไหม5 เซนครึ่ง เกือบ6 เซนเข้าไปแล้วนะ ริมนอกนะครับพูดถึงริมนอกต่อริมนอกนะครับนี่ก็5 เซนครึ่งแหละถ้าริมในก็ประมาณ5 5 3 5.3 มิล จากที่บล็อกแค่ 4.8 เรือเราก็กว้างขึ้นอีกประมาณ4 มิล 5 มิล ครับ เพราะฉะนั้นบล็อก7 เซนไม่เหมาะกับการทำเรือจำลองในลักษณะที่ว่า ความลึกแค่ 2 เซนหรือว่า 1.8 1.9 เซนนะครับ ถ้าเรือในลักษณะความลึกความยาวขนาดนี้เราใช้บล็อกประมาณ 5 เซนแล้วก็ 4.8 เรือ 30 4.8 ก็เรือ 55 ก็ 5 เซนครับผม ครับก็ลดบล็อกนะครับสรุปเราต้องลดบล็อกลง ลดบล็อกลงให้มัน balance กับ ความยาวของเรือ ครับผม คลิปนี้ก็เท่านี้แหละครับสวัสดีครับ